สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เขามาติดตามรับชมช่องสาครนุ่มอุดรครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมไปได้ สินค้ามือสองมานะครับผมเป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้สูตรเจบิน นะครับ สูงแปดสิบนะลึกลึกห้าสิบ กว้างห้าสิบนะครับผม ก็เป็นตู้เจบินตู้บ้านๆนะครับเครื่องเสียงบ้านๆซึ่ง ตู้คู่นี้นะครับผมได้เปลี่ยนดอกดอกหนึ่งละ เป็นดอกฝั่งข้างนี้นะครับขวามือ ซึ่งพอดี ตอนนี้ผมเปลี่ยนผมไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับพอดีผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ ชมสักหน่อยคือตู้ คู่นี้นะครับมันมีประวัติความเป็นมาครับพี่น้อง คือ กูตู้หน่วยนี้นะครับผมไปได้มาจาก เพื่อนบ้านนะครับผมซึ่งเขาเจ้าทะเลาะกันเขาเจ้าก็เลยแบบ แยกทางกันเขาเจ้าก็เลยสิแบ่งของขายจังซี่นะเพื่อที่จะกลับบ้านผมก็เลยไปซื้อมา ซื้อมาใน ผมซอยเขาเจ้าไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมซอยค่ารถเขาเจ้ากลับบ้าน หนึ่งพัน บาทแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ถ้าเป็นตู้นี่คงจะบ่ได้แต่ว่าอันนี้ผมก็ช่วยไปนะครับนะแต่นี่ ที่แน่ๆเลยครับบัดนี้มันเป็นตู้ที่ผมแกะออกแล้วตู้บ่มียี่ห้อครับตู้บ่บ่มียี่ห้อดอกก็บ่มียี่ห้อนะครับบ่รู้ว่าเป็นของของค่ายใดของยี่ห้อของแล้วก็ดอกลำโพงยี่ห้อหยังซึ่งบ่มี ไอ้ ไอ้โลโก้ติดนะครับผม ซึ่งมันเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเขาเจ้าผิดกันบานนี้ เขาเจ้าเอามีดฟัน ฟันหน้าตู้มัน นี่ <laughs> หนูหนูกัดพร้อมหนูกัดพร้อมนะครับเบิ่ง หนูกัด เอามีดฟันหน้าตู้นะเพราะว่าเขาเจ้าผิดกัน ฟันแหกมานี่นะครับเนี่ย หนึ่งแผล แล้วก็แผลที่สอง แผลที่สาม แผลที่สี่ แผลที่ห้า นะครับแล้วผมก็เลยเอา เมื่อวานนี้ผมก็เลยเอาซิลิโคนมาติดไว้ซื่อๆแล้วก็ทาสีไว้นะครับ ซึ่งดอกหนึ่งผมแกะออกแล้วมันไม่มียี่ห้อดอกนั้นมันเสียหายหลาย ผมก็เลยเอา ดอกลำโพงที่ผมมีนะครับเป็นของ พี่ พี่ออดิโอนะครับผมใส่ไว้สี่ร้อยวัตต์นะครับผม ก็ตอนนี้ยังไม่ทันได้ลองนะครับว่าเสียงนี่มัน มันเป็นมันดังปะ อ่าถ้าว่างๆผมสิมาลอง ทดลองให้พี่น้องฟังนะครับแต่ว่าผมสิบ่เอาดอกพวกนี้ใส่ดอกซึ่งมันน่าจะเสียงบ่ดี อ่ะหนูกับกัดเดี๋ยวผมจะ มือเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาชำแหละให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมว่ามันเป็นใส่ในเป็นจังไดเนี่ย อ่ะ แล้วสภาพตู้รวมๆแล้วมันก็เป็นตู้เครื่องเสียงบ้านๆนะครับทั่วไปธรรมดา อ่า นี่เป็นดอกพี่ออดิโอนะครับเป็นคู่คู่กันกับตัวนี้แหละครับ ซึ่งผมก็สิ เปลี่ยนใส่แต่ว่า ตอนเปลี่ยนดอกแรกผมว่าท่านได้ลืมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ดอกดอกตัวนั้นผมก็เอาถิ่มแล้วนะครับเมื่อวานนี้ อืมมันใส่บ่ได้เพราะมันบ่มีไอ้นั่นนะครับพี่น้องมันบ่มีไอ้ไอ้โลโก้ทั้งมันเป็นดอกเก่าพร้อมนะ เสียหายหลายผมก็เลยแบบพอดีผมบ่ซ่อมแล้วนะ ซ่อมไปก็น่าจะเสียเงินหลายผมก็เลยแบบ เอาตัวนี้มา ไอ้ดอกลำโพงที่ผมมีนี่มาเปลี่ยนใส่ดีกว่า นะ แล้วก็เพื่อ อ่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับแต่ผมแต่งแล้วๆนี่ก็ เดี๋ยวผมจะค่อยสิทดลองให้ให้เบิ่งอีกทีนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดถ้ามันดีหรือว่าบ่ดีเดี๋ยวผมจะค่อยสิตัดสินใจนะครับว่าผมสิเป็นตาปล่อยหรือบ่ปล่อยนะครับผม ด้านหลังก็เป็นขอบจังซี่เป็นเครื่องเสียงบ้านๆเออบ่ได้เป็นกลางแจ้งหรอกครับพี่น้องหรือว่าสิเปิดกลางแจ้งได้ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปเด้อพี่น้องคลิปต่อไปผมก็สิมาซ้ำแหลให้เบิ่ง สิซ้ำแหลตัวนี้ล่ะแล้วก็พร้อมกับทดสอบ นะครับว่ามันสิซุ้มเสียงสิเป็นแบบใด สิใช้งานได้บ่เดี๋ยวเบิ่งเช็ค ภายในตู้พร้อมนะครับว่าสิเป็นจั่งใดส่วน หน้าปัดนี่ก็บ่มีนะครับ หน้าปัด บ่มี อืมมาแบบนี้นะครับซึ่งเรียกตนเขาเจ้าผมก็เลย ซื้อซอยเขาเจ้าซื้อพ่อได้ค่ารถกลับบ้านนั่นเด้ อ่า ก็ประมาณนี้แต่ว่าส่วนราคามันก็สิบ่น่าจะอยู่ประมาณพันนะครับผมก็ซอยเขาเจ้าไป นะครับผมส่วน อันนี้บ่ว่ากันเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนะครับว่าสิเป็นจั่งใดคลิปต่อไป เออเดี๋ยวมาเบิ่งดอกลำโพงดอกนี้ที่ผมจะจะเอาเข้าไปใส่นะครับเป็นของ เป็นของพี่ออดิโอนะครับผมสี่ร้อยวัตต์นะครับอยู่ที่แปดโอห์ม นี่ พี โอ เอ็ม เป็นดอกรุ่น ดอกรุ่นเก่านะครับผมมี ตัวนี้ก็ถามว่าดังดีป่ะก็พอประมาณนะครับผมดอกสิบห้านิ้วนะ สิบห้านิ้วนี่ คู่กัน นะครับผมดอกนี้ผมก็สิถอดออกแล้วปุ๊บก็สิบ่ซ่อมเลยก็สิกะว่าก็สิ เอาทิ้งเลยนะบ่ซ่อมครับเพราะว่ามันเบิ่งดอกแรกแล้วมันบ่มียี่ห้อ นะครับผม เป็นดอกบ้านๆเครื่องเสียงบ้านๆโอเคครับพี่น้องครับรับขอบคุณครับที่เขามารับชมฝากกดติดตามนำด้วยครับผม